เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เพราะว่ากูไม่อยากจะให้ชักช้า จะสอนสมัครเว็บ Sticknodes แล้วก็สอนอัปโหลดตัวละครลงเว็บ Sticknodes ด้วยไปเริ่มกันเลยดีกว่า กดไอตัวแถบนี่ก่อน เสร็จแล้วก็กดตามกู เห็นในปุ่มที่กูกดไหม กดเลย พอเข้ามาแล้วปุ๊บ มันก็จะเป็นส่วนของการสร้าง Account ซึ่งก็สร้าง Account ก็ใส่ username ของคุณลงไปเลย ก็อยากจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ตั้งไป แล้วแต่เองเลย ก็ย้ำก่อนนะ username นี่ไม่ใช่ชื่อตรงโปรไฟล์นะ มันเป็นชื่อของผู้ใช้ แต่ตรง username แล้วก็มาถึงอีเมล ก็ใส่อีเมลของคุณลงไป ย้ำนะ ใส่อีเมลอันนั้นไปแล้ว มันใส่อีกไม่ได้ นอกจากว่าจะต้องรอมันหมดอายุรหัสไปแล้ว อันนี้คือเลือกรหัส มันไม่ใช่จะให้เราเลือกรหัส แต่เราเองต้องใส่รหัสลงไป ซึ่งมันจะมีข้างล่างกับข้างบน ซึ่งทั้งสองอันมันต้องใส่รหัสเดียวกัน ก็ใส่ให้ถูกแล้วกัน แล้วก็รหัสห้ามง่ายเกินไป ส่วนนี้เขียนตามผมได้เลย อันนี้คือชื่อในโปรไฟล์ จะเขียน จะเรียกว่ายังไงดี จะเขียนยังไงก็ได้ แต่ว่าแล้วแต่คุณ ก็ชื่อตรงโปรไฟล์ ส่วนที่เหลือข้ามๆไปเถอะ ก็ถ้าคุณอยากจะใส่อะไรลงไปก็ไปนั่งอ่านเอาเองแล้วกัน ไอ้ที่กูกดอยู่เนี่ยมันก็คือวันที่เดือนเกิดของเอง ก็ใส่ให้มันเกินอายุ 13 นะ เสร็จแล้วก็กดปุ๊บ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะพาเองไปกดอนุมัติอีเมล มันก็จะส่งอีเมลมาให้คุณ แล้วคุณก็ต้องกดเข้าไปในลิงก์ที่มันส่งมา ซึ่งผมจะโชว์ภาพว่ามันส่งลิงก์อะไรมาแบบนี้ แล้วพอกูกดเข้าไปใช่ไหม มันก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า activate อะไรของมันแหละ กดไป กด activate ของมันไปปุ๊บ เสร็จแล้วคุณจะสามารถล็อกอินได้เลย มันไม่ได้พาคุณมาหน้านี้นะ คุณต้องหาปุ่ม อะไรวะ ล็อกอินเอาเอง แต่ว่าพวกคุณมันคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงของพวกคุณใช่ไหม แล้วก็ใส่ได้ทั้ง username แล้วก็ไอ้นี่เลยนะ จะเรียกว่ายังไง อีเมล ใส่รหัสให้ถูกเนี่ยแหละ มันถึงจะเข้าได้ ก็ไปขั้นตอนต่อไปในการอัปโหลดเลยดีกว่า ถึงขั้นตอนในการส่ง character หรือว่าส่งตัวละครหรือส่งอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะส่งโมเดลขึ้นไปอัปโหลดอยู่ในหน้าเว็บ โอเค เห็นในปุ่มที่ผมกดไหมกดตามซะ เสร็จแล้วก็กด มันจะมี move skip กับอะไรว่า single pack ซึ่งsingle pack and pack เออ นั่นแหละ blah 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 อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณอยากจะส่งอันไหนก็เลือกอันนั้นแหละ ซึ่งรอบนี้ผมจะส่งเป็น single and pack แล้วกัน เพราะว่าง่ายสุด ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย เหี้ย ช่างมันเถอะ แล้วก็นี่เราก็จะต้องเลือกโมเดล ซึ่งก็บาบาบาก็เลือกโมเดลไป งั้นก็เดี๋ยวกูจะตัดคลิปไปตอนที่กูเลือกโมเดลเสร็จแล้วกันนะ กดปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ย พอผมเลือกโมเดลเสร็จก็จะมาตั้งชื่อ อันนี้คือชื่อผู้สร้าง ซึ่งคุณต้องเขียนชื่อของตัวเองลงไป หรือจะเขียนชื่อของใครก็ได้แหละ แต่ว่าต้องเขียนชื่อผู้สร้างด้วยเขาจะได้หาง่ายๆ ก็คือชื่อของคุณน่ะ ที่คุณตั้งเอาไว้ในเว็บ โอเคไหม แล้วก็ไอ้เชี่ยกูในคลิปแม่งก็ไปเร็วชิบหาย อันที่สองก็คือ stick figure name ก็คือตั้งชื่อของสิ่งนั้น คุณก็ตั้งไปแล้วกัน มันจะได้ตั้งยังไงก็ได้แหละ ขอแค่ไม่ซ้ำกับอย่างอื่น แล้วก็ไอ้แกลเลอรี่นี่ก็คือ หมวดหมู่ของตัวละคร หรือหมวดหมู่ของอาวุธ หรือหมวดหมู่ของอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นเอฟเฟกต์หรืออะไรก็ ไออันข้างบนเนี่ย ไออันข้างบนไอก่อนไอสามอันเนี้ยมันคือ description ซึ่งจะใส่อะไรลงไปก็ได้ แต่ว่า ให้มันมีสาระหน่อยก็ยังดีนะ ส่วนไอ้สามอันนี้คือแฮชแท็กย้ำว่าแฮชแท็กมันจะเป็นแฮชแท็กในเว็บ Sticknodes ซึ่งคุณสามารถใส่สูงสุดได้แค่3อันเท่านั้น และพอใส่เสร็จ คือมันต้องใส่เอาง่ายๆมันคือแฮชแท็กที่ใส่ว่าคุณสร้างเกี่ยวกับอะไรอะไรยังไง ซึ่งถ้าคุณทำเสร็จแล้ว ให้คุณกดส่งและกดไปที่อีเมล แล้วมันจะพาคุณเข้าไปที่อีเมล ซึ่งไอ้ตรงนี้นั่นผมขอเซ็นเซอร์ของอีเมลของตัวผมไว้ก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่คุณนั้นจะสามารถแก้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ ตรงนี้คือคุณจะสามารถแก้เป็นข้อความได้ด้วยตัวเอง แต่ว่า ผมไม่แนะนำให้คุณมา แก้ตอนนี้ก็เพราะมันมีในแอปให้มันแก้อยู่แล้ว ซึ่งผมก็จะบอกคุณว่าก่อนที่จะทำอะไร ได้โปรดแนบรูปภาพด้วย ซึ่งปุ่มแนบรูปภาพผมก็จะโชว์ให้ดูว่ามันปุ่มแบบไหน แล้วก็คุณก็กดแนบรูปภาพไป ผมคาดหวังว่าคุณจะแนบเป็นนะ แล้วคุณพอทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็กดส่งไปให้ ได้เลย ซึ่งจะมีระยะการทำงานประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ หรือว่าถ้ามันเป็นซ้ำกับคนอื่นย้ำนะ ถ้ามันโมเดลมันซ้ำกับคนอื่น มันจะไม่ได้ขึ้น ในนั้น หรือโมเดลมันมีปัญหาผิดกฎของเว็บ เขาจะปัดของคุณทิ้งไปเลย หรือว่า ถ้าโชคร้ายหน่อยก็นานสุดอาจจะประมาณเดือนกว่าคุณจะได้ขึ้นไปบนเว็บ ซึ่ง ผมคาดหวังว่าพวกคุณจะมีฝีมือมากพอที่จะสร้างโมเดลนะ และนี่ก็คือข้อความสุดท้ายแล้วที่กูจะบอกพวกมึงก็คือมึงจะกดไลค์หรือกด subscribe ก็ได้แล้วแต่ว่า สิ่งเดียวที่กูอยากจะให้มึงฟังกูก็คือ ถ้ามึงฟังกูไม่รู้เรื่องในคลิปนี้ มึงกดเข้ามาในดิสกูแล้วเดี๋ยวกูจะสอนโดยตรงให้ฟังเลย